สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 6 มกราคม 2567 พี่น้องเปิดศักราชใหม่ของตลาดพี่น้อง ปีใหม่ 2567 เป็นนัดแรกคือคักแห้งพี่น้องทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพจทุกภาคทุกจังหวัดนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดอากาศเป็นยังไงฟ้าฝนเป็นยังไงทักทายกันมาพี่น้องมื้อนี้ปีนี้ช่วงนี้บ่มีฟ้ามีฝนแต่ว่าก็อากาศเย็นบ่ทางใดก็ทักทายมาพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพจทางสปป.ลาวก็ทักทายกันมาพี่น้องแฟนคลับทางสปป.ลาวหลายที่พี่น้องเพิ่นทักทายกันมาก็ ทักทายไปถึงแฟนคลับแฟนเพจทางสปป.ลาวพี่น้องเป็นยังไงอากาศเย็นบ่ทางพุ่นพี่น้องราคางัวราคาควายเป็นยังไงเนาะทางลาวเฮาพี่น้องทักทายกันมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเวียดนามคือกันพี่น้องทางเวียดนามเพิ่นก็ทักทายกันมาภาษาบ่ใครฮู้ปานใดก็ได้แปลเอาพี่น้องเนาะเข้าไปใน Google แปลเอาก็หลายอยู่เพิ่นทักทายมาเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่คือกันพี่น้อง ก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางใดก็ได้บ้านสมหวัง แนวสิพาพี่พาน้องเปิดคลิปกับความงามเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดคลิปกับหอยใหญ่เสรภูมิปาดหอยใหญ่ หอยใหญ่ได้จังได๋มาคือโพดปาดโธ่ เขาตัวนี้รวยลงเขาตัวนั้นเจิดขึ้นอุ้ยคนละทรงเขาคนละทรง อุ้ยพี่น้องสาย ท้องอ่างลาง ใกล้ออกได้เนี่ยนี่เนาะ โอ้มีแต่ตัวใกล้ออกหอยใหญ่ได้มากป้าโตห้องบักใหญ่พี่น้องท้องอ่างลางสีสันตนโตเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่น เขางามเขารวยพี่น้องสายออกนี่แน่พี่น้องสายผสมแน่พี่น้อง อันนี้ ท้องจักเดือน
ท้อง9 เดือนแล้วครับ
โอ้ยพี่น้อง เปิดเท่าใดบ้านนี้
ตัวนี้เปิด35ครับ
35เพิ่นเปิดไว้ปาดหัวเอาควายไก่ออกเปิด35เด้พี่น้อง สูง130บวกพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้ใกล้ออกเด้พี่น้อง ปาดเขาก็ยาวๆ เขาก็งามอันต้นนี้ก็คือกันพี่น้องต้นนี้ก็ท้องใหญ่ปาดควายเพิ่นได้มามื้อนี้มีแต่ตัวท้องใหญ่ตัวนี้เปิดเท่าใด
ตัวนี้เปิด29ครับ
ควาย พี่น้องราคาควาย 29,000 ปาดโทท้องบักใหญ่ใกล้ออก 29,000 35,000 ปาดมีตัวงาม ห้อยใหญ่ได้มาจังไดคือมาถือ <laughs> ใกล้ออกสองหัวใจทั้งสองตัวพี่น้อง
ถือครับมื้อนี้
ถ้าต่อใส่กันสองตัวนี่แห้งถึกเนาะ
ถือครับผม
แห้งถึกอุ้ยพี่น้อง มีโปรโมชั่นส่งฟรีอยู่บ่ห้อยใหญ่
ส่งฟรี100 โลครับ
100 โลถ้าได้ราคากันเนาะ
ครับผม
โอ้ถ้าได้ราคากันตามว่านี่ส่งฟรีอีก100 โลเพิ่นว่า35เนาะ
35ครับ
29เนาะ
29 ครับ
โอ้ยหอยใหญ่คือขายได้ คือขายได้เนาะนี่ <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร 094 778 6346
หอยใหญ่เสร
ห้อยใหญ่เสรภูมิเอามาโปรโมชั่น
ครับผม
เอามาเป็นของขวัญปีใหม่ มันแมนใหญ่นี่35เท่านั้นตัวนี้29ว่าซ่านพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดเอ้าขอบคุณหลายๆห้อยใหญ่มันมานครับผม
ลงให้ผมก่อน
โอ้ยมาเบิงบาทนี่ห้อยสอนใดจังได้มาบาท
แปลกมาสาม
ปาดสามอย่างเพิ่นว่า แม่นควายหรือแม่นหมูห้อยนี่ห้อยสอนนี่ <laughs> โอ้ย
เอาตัวน้อยก่อน
เอ้า
ตัวนี้
ของแปลกเบิดว่าซั่น
เจินนะครับซื้อเจิน
เจินเจิน
104เส้นครับ
104เส้นเจินเจินพี่น้องเบ้ยเบิ่งทองเบิ่งตนโตหน้าตาอ้าว
ที่
วายห้วยโอ้ยพี่น้อง
ครับผม
แปลก ควายแปลกคน
ครับผม
หายาก
อายุ2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าแล้ว
104เส้น
โอ้ย104เส้นพี่น้องเบิ่งปากเพิ่น
มันเป็นตะแพงอย่างเดียวผมเลี้ยงแต่
เบิ่งปากเพิ่นโอ้บ่
แม่นครับ
โอ้ยห้อยสอนเลี้ยงมากับมือ
จนขนขึ้น
โอ้แต่จีบ่มีขน
ตัวบ่มีขนครับ
โอ้ยพี่น้อง
ตอนแรก จน
ห้อยสอนได้ของแปลกมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแปลกบ่แปลกเบิ่ง
โอ้แบบอยู่เฮือนบ่ได้ใส่เสื้อใส่หยังเลย
โอ้
ปล่อยเล่นกับ
ปล่อยเล่นกับแบ่เลยเพิ่นว่า
ครับผม
เปิดเท่าใดบาทห้อยสอนตัวนี้
ตัวนี้ผมขายไปเลยนะครับ
โอ้เท่าไหร่
เครื่องหนึ่ง เครื่องแสน
ปา
เสียวไปส่งคนเดียวนี่แหละครับเจ้าของของมาลงเนี่ย
โอ้ พี่น้อง
นี่ครับตัวนี้
50,000
50,000เกษตรกรเบิ่งไว้
เบิ่งไว้พี่น้องถ้ามีแปลกๆแนวนี้
อยากให้ฮู้ทุกอย่างนั่นนะครับ
โอ้ ถ้ามีแปลกๆนั่น
มันคือแปลกมันเป็นหนึ่งในหาของหายากของประเทศไทยพุ่นล่ะผมเห็นในโลง ในสนามหรือว่าใน YouTube นี่เห็นแค่3ตัวครับมีตัวที่3 ครับ
โอ โอ้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องแปลกนี่
ฮู้
เบิ่งเอาเชื่องๆหูโตน้อย
ครับ
สูง104เส้น
ครับ
ปากเพิ่นพี่น้องนี่แหละคือของแปลก
ครับผม
2 ปีแล้วเพิ่นว่าเหี่ยวแล้วเพิ่นหมานแล้วเพิ่นเลยเหี่ยว
2 ปีกว่า ครับ
<laughs> โอเคอ่ะ
แล้วก็
ตัวนี้50,000อ่ะต่อมา
บ้าวสีหมอกนี่
โอ้สีหมอก
มื้อนี้ลงราคาแล้วครับอยากได้ซ้ำทุนแล้ว
เท่าไหร่
24,000 ส่งฟรีสัก100 กิโล
24,000 ส่งฟรี 100 กิโล
ครับเป็นกล้วยสามสี
เป็นควายสามสี
2 ปีบ่เกิน13 เดือนครับสูง 125 26 ครับ
โอ้ โอ้พี่น้องสามสี เบิ้งสีเพิ่นพี่น้องสังเกตเบิ้งสีเพิ่น โอ้ย สุดยอดเลยสี
ตัวนี้เอาราคาเสมอตัวไปครับ
สองสี
ครับผมสองสีครับมื้อนี้
โอ้ พี่น้องบักผูหน่อยบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องงาม
คักสีดี
โอ้เบิ่งเขาเพิ่นเนาะเขาแก้วเล็บแก้วเพิ่นว่า
ครับผม
สีสันโอ้เบิ่งหน้าตาตนโตของแปลกคือกันเด้อพี่น้องนี่
เจ้าก็ว่าลูกพ่อเก่าล่ะผมบ่ตีครับ
โอ้ เนาะ
เนี่ยเหงือกเพิ่นยังงันเป็นสีอันนี้เลย
เออ
เหงือกยังเผือกเลยครับ
ยังเผือกเลยเนาะ
เหงือกยังงันเป็น สีอัน
ผสมเนาะโอ้ยเบิ่งหนังเพิ่นพี่น้อง
แต่เป็นลูกพ่อเก่า
ลูกเก้าเก้าเจริญบ่มีใบให้สองสีราคาพ่อต่อรองพี่น้องราคาถูก
เป็นกล้วยเป็นสีมงคลดี
เผือกๆสีมงคล สีมงคล
เปลี่ยนได้
สามสีเปลี่ยนสามฤดูเพิ่นว่า
เทียบสาม
เทพสามฤดูเพิ่นว่าเบ้ยของหอยสอนได้มาตัวนี้แปลกดีอ่ะมาเบิ่งอีกตัวนี้บัด
เพิ่นเอามาส่งเจนๆครับคนอยู่น้ำกันนอนกายกัน
อุ้ย โอ้ ยเบิ่งเขาเพิ่นบาดนี่
ควาย13 เดือนครับ
13 เดือนสูง
แม่เป็นควายอันควายหลวงหรืออันนี้นะครับติดแม่มา
อ๋อ เบิ่งหน้าตาตนโต13 เดือนเขาเพิ่น
น้ำผมเขาเพิ่นสิอยู่37 38เดี๋ยวนี้ได้46ครับอยู่2 เดือนกว่า3 เดือนครับ
โอ้พี่น้อง
เขาเพิ่นนี่ยาวเร็วขนาด
ยาวเร็วเนาะเบิ่งที่ละเขาเพิ่นพี่น้องปาดเขาเพิ่น
ตอนนี้
งามพร้อมยาวพร้อม
ใหญ่กว่า5 นิ้วผม
เพิ่นเบิ่งพี่น้อง
ใหญ่กว่า5 นิ้วก็คือกันวัดจะวัดให้เห็นเลยว่าความใหญ่ของเขาอนาคตเพิ่นจะใหญ่ตอนเดี๋ยวนี้เขาเพิ่นอยู่5 เส้นครับ
โอ้
ความใหญ่ยาวนี่
ยาว
ตอนผมเอามา
40ได้เด้นี่ความยาว
46ครับ
46แล้วเพิ่นว่า
ผมวัดแล้วเที่ยวนึง
โอ้
46 47
46 47ปาดเขาเพิ่น
ตอนผมเอามาน่ะสิอยู่นี่ละ38 39ครับ
โอ้เบิ่งควายแปลกเพิ่นแปลกอีกแล้วพี่น้องตัวนี้เบิ่งเขาเพิ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องควายบ่สูงบ่ใหญ่
เอาออกมาให้ได้เบิ่งครับเพราะปกติผมก็บ่ค่อยได้เอาออกมาครับ
โอ้พี่น้องเปิดเท่าไหร่บาทห้อยสอน
ตัวนี้ห้องไว้กันป่วยซื้ออยู่150,000เด้อครับ
15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
150,000กัน
ควายแปลกที่พี่น้อง
เจ้าของเพิ่นเพิ่นพ่อครับ
โอ้เถื่อมาพ่อกัน
จะเก็บไว้เบิ่งพันธุกรรมของเพิ่น
โอ้ครับเบิ่งพันธุกรรมของเพิ่นเนาะโอ้ยพี่น้องควายแปลกควายงามโอ้เบิ่งดีๆพี่น้องเบิ่งดีๆควายแปลกของห้อยสอนเบิ่งคักๆพี่น้อง
ควายบ่ได้
10
เอาเชือกจักตัวครับ
โอ้โดยเฉพาะเขาเพิ่นเนาะ
เพราะอาหารอาหารผมก็บ่เคยให้กิน
โอ้
นี่เรามีแต่กินหญ้าเพียวๆ
เอ้ยเบิ่งพอสอนเพิ่นได้มากมื้อนี้โอ้สุดยอดสุดยอดเพิ่นมาหาเจ้าของเพิ่นพี่น้องมาหาเจ้าของอยู่ตลาดผู้ใดสนใจพูดอ่ะพ่อสอนเพิ่นเลี้ยง
ที่124 25
สูงอยู่124 25
ครับผม
โอ้ยควายแปลกเพิ่นได้มาแต่ละตัวบ่ธรรมดา
ผมเบิ่งในประวัติเพิ่นจะทรงพันธุกรรมความสูงความชัดเจนของเพิ่นน่ะตอน24 เดือนขึ้นฟันถอดฟันคู่แรกครับจะเริ่มใหญ่แบบเป็นเห็นครับ
โอ้ยงามเป็นตาอ่อนซ่อนของเพิ่นอีหลีเปิดไว้
15
15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
อีกเดือนหน้าขึ้นอีกตัวนี้
โอเค <laughs> อันนั้นจึง24
ครับ 24ตัวนั้น
โอ้ 24พี่น้องโอ้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยสอนมา
093
093
018
018
6199
6199พี่น้องเบิ่งเอารายละเอียดโอ้ยสุดยอดสุดยอดทุกตัว
อยู่ในหน้ามีแปลกไปอีก
โอ้มีแปลกไปอีกโอ้ยพี่น้องควายแปลกเพิ่นตัวนี้เพิ่นปล่อยไปแล้วเพิ่นว่า50,000เพิ่นว่าโอ้ยหมานแล้วเนาะอ้าวขอบคุณพ่อสอนหลายๆครับผมขอบคุณมากๆมันๆเด้อครับผมอ่ะพี่น้องอย่างต่ออันนี้ควายแปลกพ่อสอนมุกดาหารเพิ่นให้โอกาสบ้านสมหวังชาแนลมาถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาเบิ่งควายจับควายจับขออนุญาตครับผม ท้องบ่ครับนี่
ผสมได้เดือนหนึ่งครับ
ผสมในเดือนหนึ่งใส่พอได้โค้มโตไว้ใส่โค้มโตสูง140เท่าไหร่145บวกพี่น้องบุ้ยความสูงเพิ่นพี่น้องใหญ่ ใหญ่เธอเลยพี่น้องควายสายจับเฮาโอ้ยเบิ่งหน้าตาตนโต สายนอกพี่น้องสุดยอดสุดยอดเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้อง ปาดวงเขาเพิ่นพี่น้องเบ้ย เป็นตอนซ่อน เปิดเท่าไหร่ครับอันนี้
เปิดไป60ครับ
60เพิ่นเปิดไว้ในราคาผสมไว้แล้วที่พี่น้อง60แม่พันธุ์145วันแม่พันธุ์หน่อยแม่พันธุ์สายนอกพี่น้องแม่พันธุ์สายเหนืออู้ยสุดยอด45ความสูงเพิ่น60เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ60เพิ่นมาจากไสครับ
จากร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
<coughs> โอเค <coughs> ขออภัยพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
095
095
193
193
5565
5565พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้65เพิ่นเปิดไว้
ผสมลูกเบิ่มพันล้านไว้ครับ
ใส่เบิ่มพันล้านไว้
ลูกเบิ่มครับลูก
<coughs> โอ้ยขออภัยไอใส่ลูกเบิ่มพันล้านไว้สายเบิ่มเพิ่นใส่ไว้แต่ว่าโค้มโตไว้โอเคเลย สายจับพี่น้องแม่บักใจ เปิดไว้60เนาะ60เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่า สุดยอดสุดยอดพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับขอบคุณครับ
<coughs> ขออนุญาตลูก
ครับผม
กำลังสิเบิงผู้หรือแม่
แม่ครับแม่สาวครับ
แม่สาวหน่อยโอ้ยเบิงตาเบิ่นพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยอ่องข้อชัดเจนมากเลยพี่น้องอ่องบักใหญ่บักพร้าวใหญ่พี่น้องต้นโตดีสูง120เท่าไหร่120ฮะ โอ้วันวัดเนาะประมาณ123 24บวกพี่น้อง ถึง125อยู่หรอกเว้ยยัง125อยู่พี่น้องต้นโตดีดีหางามพี่น้อง แข้งขาดีพี่น้องสีสันดี เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องสวย งามพี่น้องแม่สาวหน่อยเด้พี่น้อง งามสายพัฒนาอยู่ลูกพ่อใดหูบ่
บ่รู้ครับพ่อ
บ่หูเนาะแต่ว่างามเด้พี่น้องงามอยู่เปิดเท่าใดบาทนี่ลูก
เปิดไว้35,000ต่อรองได้ครับ
35ต่อรองได้อุ้ย35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้งามอยู่พี่น้องพอต่อรองของเพิ่นอยู่ต้นโตเนื้อหนังดีหน้าตาดีเพิ่นมาจากไสลูก
มาจากจตุครับ
จตุรพักษ์พิมานเฮาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนี่ลูก
093
093
350
350
4244ครับ
4244ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องพ่อต่อรองตัวนี้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมาลูก ท้องบ่
ท้อง8 เดือนครับ
ปาดมาเบิงสร้างท้องพี่น้องเอ้ยควายงามพี่น้อง มาเบิงวงเขาก่อนเอ้ยวงเขาสุดยอดเลยพี่น้องเขาตำล่าพี่น้องเขางามเขาวงพระจันทร์สุดยอดอีหลีพี่น้องหน้าตาตนโต อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยอ่องข้อบักพร้าวแข้งขา สูง
146ครับ
146ปาดพี่น้องสูง146เบิ่งยืนผมว่า150สูงเด้พี่น้องสูงใหญ่ยาวงาม หน้าตาตนโตอุ้ยแข้งขา พี่น้องแม่นี่แม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ เบิ่งพี่น้องถอยออกมาจึงใหญ่เบิดโตเด้พี่น้องใหญ่ยาวงามอีหลีพี่น้อง เอ้ยทองพร้อมใส่พอได้ไว้
บิ๊กอุทัยครับผม
บิ๊กอุทัยในท้องเพิ่นบิ๊กอุทัยป้าน
ตัวเรานี่เป็นลูก 1,500,000
สาย 1,500,000พี่น้อง1,500,000สายเพิ่นใส่บิ๊กอุทัยไว้ป้าโทษพี่น้อง ควายใหญ่ควายงามควายทอง ใหญ่เปิดเท่าไหร่บัดนี้พี่น้อง
เปิดไป 250,000
25เนาะเพิ่นเปิดไว้
ต่อรองได้คือเก่า
250,000ต่อรองได้คือเก่า สายพอดัง ในท้องเพิ่นกระดังอีกบิ๊กอุทัยสาย1,500,000แม่เพิ่นเบ้ยโทษพี่น้อง250,000เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้ โอเคได้เพิ่นมาจากไสครับ
จากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นควายงามขอนแก่นพี่น้องมีแต่งามๆมาจากขอนแก่นพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
428
428
2197
2197พี่น้องเบ้ยควายใหญ่ควายงามพี่น้อง ปาดปาดปาดโทษ พูดอะ ว่าเป็นสร้างหน่อย สุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นต่อรองได้เพิ่นว่าโอเคได้ขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผม มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องป้าโทษพี่น้องแม่นี่เพิ่นเสียอนุญาตบ่มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตลูก อันเบิ่งผาดๆว่าแม่นควายผูเด้พี่น้องมันบ่แม่นควายผูเด้พี่น้องควายแม่พันธุ์เด้พี่น้องมือความสูงเพิ่นพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับลูก
151ครับ
151พี่น้องแม่สาวอยู่เนาะ
ครับได้ฟัน
แม่สาวนี่พี่น้องนี่
เที่ยวคู่เดียว
แค่คู่เดียวปึ้งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องป้าด ใหญ่ยาวงาม เบิดอยู่นี่พี่น้องควายงามเบิดอยู่โตนี่พี่น้องเบ้ย ดาวเด่นในสนามเลยพี่น้องใหญ่งาม สูง151ควายแม่151นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอดสุดยอดป้าดโธ่ บ่ทันผสมเนี่ยเนาะลูกเนาะ
ท้องนะครับ
เฮ้ย อุ้ยท้องแล้วใส่พอได้ไว้บาดนี้
เอกมงคลครับได้2 เดือนกว่า
ใส่เจ้าเอกมงคลไว้2 เดือนแล้วอุ้ยผ่านแล้วพี่น้องผ่านรอบแล้ว2 เดือนใส่เอกมงคลเบิ่งหน้าตาเพิ่นที่ละพี่น้องป้าโธ่ตัวท้องเรียบร้อยป้าโธ่พี่น้อง
ตรวจท้อง
เบ้ย สุดยอดสุดยอด
400,000 400,000ท้องบ่
ป้าโธ่พี่น้องควายงาม งามแห้งงามใหญ่เทิงใหญ่เทิงงาม เปิดบานนี้ลูก
450,000ครับ
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบ้ย400,000กับ50,000แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ผู้ใดได้เอาเขาคอกเขาค่ายโอ้ยถือว่าเป็นบุญครับแม่ใหญ่อีหลีพี่น้อง ท้องแล้วประกันท้องพร้อม
กันท้องครับ
โอ้ยสายเพิ่นสายหยังก่อ
เป็นสายพญาหงส์ครับตัวนี้ครับ
พญาหงส์
ครับ
โอ้พญาหงส์แล้วก็ใส่
เอกมงคลครับ
เอกมงคลไหวป้าถูกเพิ่นมาจากไสครับลูก
ผสม มาจากขอนแก่นครับ
โอ้ยสัตว์ควายงามขอนแก่นกระย้อนเพิ่นพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยลูก
095
095
308
308
9952
9952พี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้ป้าโธ่ สุดยอดสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเน้นเด้อลูกโอ้ยสุดยอดควายงามเพิ่นพี่น้อง เอ้ยมีแต่มึงงามควายมื้อนี้พี่น้องเปิดศักราชใหม่มาควายงามหลายครับพี่น้องเอ้ย นี่แต่งามๆอีหลีเด้อพี่น้อง เลือกบ่ถูกพี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งในสนามนี่แฮ่งเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด บักผู้น้อยตัวนี้ก็งามพี่น้องเบ้ย อันควายงามมาหลายเถอะมื้อนี้อันนี้ก็งาม แม่สาวบ่ครับหรือผู้ สาวท้องแรกป๊าดพี่น้องควายงามมื้อนี้ อันจักสิว่าตัวได้เด่นมึงหันนี่ว่าตัวนั้นเด่น <laughs> มาเบิ่งตัวนี้แห่งคากบาทพี่น้องสูง140เท่าไหร่43พี่น้องป๊าด ควาย143เบิ่งต้นโตแข้งขาหน้าตา ท้องแล้วที่พี่น้องใส่พอได้ไว้ก่อน นครหลวงใส่นครหลวงไว้พี่น้องเบ้ย เพิ่นนี่เพชรลำพูโอ้สายเพชรลำพูพี่น้องเบิ่งแขวเพิ่นสุดยอด อุ้ยงามงามพี่น้องเปิดเท่าไหร่บัดนี้
120,000
12ปาดราคาที่จริงราคาพ่อต่อรองพี่น้องตัวนี้ราคาพ่อไปพ่อมาพ่อต่อรอง12เพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วแม่สาวท้องแล้วที่พี่น้องหน้าตาตนโตวงเขาเพิ่นพี่น้องงามเขาซ่อนเขางามพี่น้องเขาตำราเลยอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดพี่น้องเบิ่งเอา สุดยอดสุดยอด12เนาะเพิ่นมาจากไสเฮาลูก สารคามเฮาโอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยลูก
088
088
053
053
4397
4397พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรอุ้ย งามพี่น้องควายมื้อนี้มีแต่เด่นๆเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องควายงามหลาย อุ้ยตัวนี้ก็งามพี่น้อง ผู้น้อยตัวนี้ก็งามเพิ่นกำลังโสอยู่เอาขออนุญาตลูก แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกชายหรือลูกสาวลูก ลูกชายพี่น้องแม่สีสันดีดีแม่ตัวนี้พี่น้องสีสันดีเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายผู้ใดคือ โค้มตัวมาแต่ว่าสีสันดีเด้พี่น้องลูกชายเพิ่นต้นโตดีเนื้อหนังดี เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูง130 130เท่าใดลูก138เด้พี่น้องแม่สูง138นี่ลูกชายเพิ่นถ่ายดีต้นโตดีเปิดเท่าใดโคมนี่ลูก ใส่ก่อน โอ้แม่กระท้องแล้วสามหัวใจพี่น้องแม่ใส่ผู้ได้ไหว
โคมโตกัน
โอ้โคมโตด้วยกันเปิดเท่าใดบาทนี่
เปิด55,000ครับ
55สามหัวใจพี่น้อง แม่ลูกผู้แม่ท้องแล้วต่อไปลูกแม่55เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง4 เดือนกว่าแล้วเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องโคมนี่น่าสนใจราคาพอต่อรองสามหัวใจเด้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาลูกผู้แล้วลูกแม่เพิ่นว่าต่อไปอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
061
061
529
529
3072
3072พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับเพิ่นมาจากไสลูก
สารคาม
สารคามเฮาโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องงามของเพิ่นอีหลีเด้งามโอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆลูกมัน มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องตัวนี้ ผู้น้อยงามงามขออนุญาตครับ ผู้น้อยเนาะผู้น้อยงามงามเบิ่งแข็งขาลองเท่าเพิ่นพี่น้องเข้าตำราป้องข้อบักพร้าวเพิ่นอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องหน้าหมอทองวงเขาดีสีทองดีดีพี่น้องสีทองงาม อุ้ยแข้งขาดีพี่น้องแข้งขาดีรอรอคักเนาะ ลูกพ่อใด ลูกเบิ่มนี่พี่น้องนี่ลูกเบิ่มรอ รออีหลีพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตารับกันเลยลงเท้าเพิ่นรับกันอ่องข้อรับกันนี่อัตลักษณ์เพิ่นได้เบิดเลยพี่น้องนี่มีครบเบิดอีหลี เปิดเท่าไหร่บัดนี้
เปิดไป30จ้ะ
เฮ้
30 30,000
สามซื่อๆนี่สามถ้วนๆนี่พี่น้อง30,000ถ้วนๆเอาไปเป็นพอคอกอย่างเดียวเลยพี่น้องพอคอกพอขายพอพันเนาะสายพัฒนาพร้อมพี่น้อง30,000ถ้วนๆเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
มาจากภูเขียวจ้ะ
ฮะ
ภูเขียวค่ะ
โอ้ภูเขียวขอนแก่นเนาะ
ภูเขียวชัยภูมิค่ะ
โอ้ชัยภูมิอุ้ยมาจากชัยภูมิพี่น้องภูเขียวชัยภูมิเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
061
061บ่
จ้ะ3669
3669พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้งามรอ สายดีต้นโตดีราคาถูกพอต่อรองพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
มันไปท้ายบักลุงคนอยู่
<laughs> ได้ยินแต่เสียง ขออนุญาตครับผม ท้องเนาะ บู
ท้องอยู่แต่ว่าหกก็ได้เดือนเดียว
ว่าถ้าได้เดือนเดียวเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องนี่คือจุดเด่นคือหางหางพัวหางงามแข้งขางามยาวอาลาดพี่น้อง ท้องแล้วเดือนหนึ่งเพิ่นว่าอุ้ยงามอีหลีเด้พี่น้องพุ่นน่ะแข้งขาต้นโตดีดีพี่น้อง โค้งเขางาม สูงเท่าไหร่ฮะ สูงเท่าไหร่ครับนี่
เอาตัวนั้นก็ได้นะนั่นตัวนั้นเพิ่นเอาอยู่
สูง140ได้บ่
ได้
140ได้เนาะความสูงเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยขอ40,000
ฮะเปิดไว้40,000อ๋อเพิ่นเปิดไว้40,000พี่น้องราคาคือพอต่อรองพี่น้องควายใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาควายใหญ่ควายงามอยู่พี่น้องพอต่อรองอยู่เพิ่นว่าทับไว้แล้วเดือนหนึงแล้วเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะพูดอ่ะ40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยราคาควายเขาเปิดดีต้นโตดีสูง140ได้ ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
79
089
574
574
0986
0986พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่บักใหญ่เด้พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้40,000เท่านั้นพี่น้องโอ้ยงามอยู่ของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆขออนุญาตครับ
ครับผม
แม่สาวคือกันบ่นี่
แม่สาวท้องครับ
แม่สาวท้องบู
ลูกปลากล้วยครับลูกปลากล้วย
ลูกปลากล้วย บู้ยแข้งขาตนโตอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนตาแต้มแจ่มจ้ำขนเพิ่นพี่น้องอุ้ยสูงร้อยเท่าไหร่
142ครับ
142ความสูงอุ้ยตนโตเพิ่นพี่น้องยาวอาลาดท้องแล้วใส่พอได้ไหม
ใส่บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ใส่บิ๊กบุรีรัมย์ปาแชมป์แกนแชมป์บิ๊กบุรีรัมย์พุ่นเนาะ
บุรีรัมย์ครับ
แชมป์บักใหญ่เลยเด้บิ๊กบุรีรัมย์เคยเห็นเพิ่นใหญ่งาม
ท้องใน4 เดือนกว่าครับ 4-5 เดือนแล้ว
โอ้ย 4เดือนกว่าแล้วเบ้ยพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง
ยักบาทค่ามัน
แข้งขา
เปิดไว้150,000ครับ
15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เปิดไว้15ครับ
15เพิ่นเปิดไว้150,000เบิ่งควายงามพี่น้องควายงามควายทอง สายดังพอดังแล้วก็ใส่ครับควายดังอีกบิ๊ก บุรีรัมย์บ่แม่นธรรมดา15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไส
มาจากกุสุมครับ
เฮ้
อำเภอกุสุมครับ
โอ้กุดชุมยโสเพิ่นบ่
ยโสครับยโส
ควายงามยโสพี่น้อง อุ้ย ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
106
106
2546
2546
ห้อยเติงครับ
ห้อยเติงบ้าน
สุกเกษมครับกุสุม
สุกเกษมกุดชุมพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆอุ้ยพี่น้องงาม15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งก้นมันนะครับเบิ้ง
อุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามตัวนี้พี่น้องพูดอ่ะ งามอีหลีพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด อ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผม
ใช่ผมนะครับ
ใช่
นี่
นี่หอยท่อมนี่วะโอ้เอามาเบิ่งควายหอยท่อมบัดนี้ ปิดคลิปเด้อหอยท่อมเด้อนี่บุ้ยมาปิดคลิปกับหอยท่อมได้แม่สาวงามๆมาพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตวงเขาเพิ่น
ลูกเบิ่มนะครับ
ลูกเบิ่มพันล้านโอ้ยเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนเลยสุดยอดเลยเนาะกระบาลดีกระบาลใหญ่วงเขาเปิดกว้างสูง130ได้เนาะ ประมาณ130ได้พี่น้องอุ้ยแม่สาวเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆ หอยท่อมเปิดเท่าไหร่27ห่วยมันแม่นบ่ล่ะคือถือแท้ อัน27นี่พร้อมส่งอีกป้าโจ้พี่น้องราคาเกษตรกรนี่ที่ตัวหอยท่อมได้มากมันนี่27เด้พี่น้องนี่แม่สาวงามเด้พี่น้องย่าวอาลาดต้นโตแข้งขา27เพิ่นเปิดไว้ป้าโทหอยท่อมได้มา ปานขอได้เนาะหอยท่อมเนาะ27เพิ่นว่าป้าได้มาถือกะขายถือเอาขออนุญาตเบอร์โทรบัด
ได้มาถือกับขายถือ 093
093 925
925 1736
1736หอยท่อมทรายมูลได้มาพี่น้องแม่สาวหน่อยบ่แม่นธรรมดางามปิดคลิปกับแม่สาวหน่อยงามพี่น้องโอเคสุดยอดสุดยอด27เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า โอ้ยบ่ต่อบ่พอต่อเพิ่นดอกเนาะ หน้าโหนกหน้างามสวยอีหลีพี่น้องของเพิ่นแม่สาวหน่อยเอ้าขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะครับผมบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมภูบุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกโตแต่ว่าก็ได้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลพี่น้องขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ